วันนี้นะครับเราจะมากิน <laughs> Spago on top ด้วยซอสมะเขือเทศ อ่า แล้วก็ตามด้วยออริกาโน อืม อืม
อร่อยไหม
อร่อย แป้งกรอบนุ่ม นุ่มตรงกลางเหนียวเหนียวนุ่มเหนียว ตรงขอบไม่กรอบ ฟังเสียง ต้องมาลอง อืม ต้องมาลองดู ไอ้กิฟ เป้ต้องมาลอง อร่อยมาก อืม อืม
อร่อยแล้วทำไมมันเหลือ
ใครเหลือ
เนี่ย
เอาไว้รีวิวเว้ย
เนี่ยเหลือ
<laughs> เนี่ยพี่พุ่มพี่พุ่มดูนะ อร่อย พี่พุ่มลองมาดูพี่แต้มด้วย พี่พุ่มพี่แต้ม
<laughs> เอออร่อยจริง
อืม อืม
ๆโอ้ยกลิ่นเอ้ยเสียง
อืม อืม
กรอบกรอบนอกนุ่มใน
หอมมากมาดูบ้างดูบ้าง อืม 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 อืมมีอะไรติดคางแล้ว อืม อร่อยเราจะมารีวิวสปาเกตตี้กัน รีวิวนี้ต่อ อ่า
ช้อน
สำหรับอันนี้ที่เราเลือกไปก็คือเป็น Premium Black Truffle นะครับ เป็นเส้นเลยนะ เส้นสปาตูชินี่ใช่ปะวะ
<laughs>
เออ อันนั้นแหละ เส้นนั้นแหละ <laughs> สเปตูชิสเปตูชินี่เออ อันนี้แหละ เส้นนี้แหละ
ไปถามพนักงานไหม
เส้นเลย อ๋อ เขาบอกว่าสปาเกตตี้นี่ นี่นี่แหละอร่อย อันนี้เป็น black truffle เป็น black truffle สูตรพิเศษ <laughs> เอามา เมื่อกี้เป็นการกินแบบคนจีน เมื่อกี้เนี่ย เอามา ไม่ใช่เล็กๆดีกว่า อืม คำเมื่อกี้เป็นการกินแบบคนกิน แต่คำนี้เป็นการกินแบบแซกกิน แซกกิน แซกจะกินแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม นี่คือแซกกิน นี่คือต่อไปจะเป็นการกินแบบ สอนเทพกิน เดี๋ยวนะ อุ้ย <laughs> สอนเทพกินต้องกินแบบเนี้ย
อืม
อืม
อืม รสชาติเป็นยังไง อร่อยไหม
อร่อย ถ้า มันไม่ได้เสีย ถ้าเป็นรสชาติของ black truffle เนี่ยมันหอมกลิ่นทัฟเฟิล ไม่กลิ่นกระเทียมนำ เส้นมีความเป็น al dente อยู่ ไม่นุ่มมาก พอได้เคี้ยว รวมๆถือว่าดี เนาะ เลี่ยนละ มาต่อพิซซ่าต่อ <laughs> มาดูพิซซ่าเราบ้างครับเนี่ย ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่อร่อยที่สุด เพราะแฟนเราชอบกินแบบนุ่มๆ เดี๋ยวนะ อืม อืม
อืม อร่อยจริงอะ
อืม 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 ไปนะ
อืม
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 คำสุดท้ายปิดฉาก อย่างนี้ มันเข้าไม่ได้ เอามา
กินแบบคนปกติไหม อืมปกติ
เดี๋ยว
ต้องเอาเข้าให้หมด
อืม อืม
อร่อยจริง
อ๋อ ต้องมาลอง มาลองแล้ว
มาอีกไหม
อืม
มาอีกไหม
มาอีก
<laughs>
โอเค วันนี้ลาไปก่อน แค่นี้ เนาะ บ๊ายบาย